โหดสิ
โอ้โหนี่นะครับ ศึกนี้ไม่มีใครยอมใครจริงครับ ฝ่ายแดงได้แก่ คำติ๊กน้อย สิทธิ์หอยสังนะครับ
ไม่น้อยนะ
พบกับฝ่ายเหลืองครับ
หงน้อยหงน้อย
หงน้อย หงน้อย
ไปดิ
ซอยยิกยิกครับผม <laughs> เอาครับ เอาครับไม่มีใครยอมใครครับ คำติ๊กโต้ไปด้วยเข่าซ้าย หงน้อยโต้มาด้วยเข่าขวาโต้ไป สับศอกเบี่ยงขวาเล็กน้อย จระเข้ฟาดหาง ไม่มีใครยอมใครครับอยู่ในปลายยก3ครับโอ้โหลูกนี้ครับโดน แทงเข่าไป ไม่มีใครยอมใครครับ ไม่มีใครยอมใครครับคำติ๊กบ้างไงคำติ๊กโต้ไป
มันระทืบหลังคาค่ะ
หงฟ้าโต้มา
เอาใหม่
เอาใหม่ครับไม่นับนะครับไม่นับแต้มนะครับ
ไม่มีการนับ
ไปแล้วครับคำติ๊กโต้ไป หงน้อยโต้มาคำติ๊กตบด้วยขวาหงน้อยตบด้วยขวา ไม่มีใครยอมใคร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 ต่างคนต่างคิดถึงหน้าผัวต่างคนต่างคิดถึงหน้าผัวต่างคนคิดถึงหน้าผัวนี่ นี่โอ้โห คำติ๊กบอกหน้าผัวหลุดลอยออกไป
ไม่ดูเลยไม่มีผัว
ไป ไม่มีใครยอมใครครับ ไม่มีใครยอมใคร โอ้มาโอ้โหลูกนี้มุดดินไหมครับมุดดินไปครับเอาใหม่นะครับ หงฟ้าโตมางัดครับโอ้คำติ๊กงัดไม่ขึ้น
เอามา
<laughs> พาควันยึดไปแล้วครับ
เอามา
สู้ไม่สู้ครับ
สี่
สู้ไม่สู้ แล้วก็ใส่เสื้อกันคนละสีคนละฝั่งเลยนะครับนี่ครับสุดยอดมากเลยครับ เหมือนโกรธแค้นกันมาก่อนนะครับ
คำติ๊กไม่ยอมคำติ๊กไม่ยอมหงฟ้าโตมาคำติ๊กโตกลับหงฟ้าตบมาคำติ๊กตบกลับตบไปโอ้โห หงฟ้าเสิร์ฟมาคำติ๊กโตไปครับตบด้วยขวาตบด้วยขวาต่างคนต่างไม่ยอมครับ
ยังอยู่ในรูปเกมครับเล่นกันมาครึ่งชั่วโมงยัง0-0ครับ ไม่มีสกอร์ครับ หงฟ้าฟาดมา คำติ๊กงัดไป0-0ครับ
ด้วยอำนาจแห่งดวงจันทร์
ด้วยอำนาจแห่งดวงจันทร์ล่าสุดครับใช้พลังแล้วครับตอนนี้คำติ๊กครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ครับใช้พลังครับ
โอ้โหสุดยอดครับ มีน้ำใจนักกีฬาด้วยนะครับรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ ตอนนี้ ครับ หงฟ้าเป็นต่อ5-4ครับตอนนี้ โตมาคำติ๊กตบไปครับ ตบไปครับ นึกถึงหน้าที่ทิ้งไปครับนี่ครับคำติ๊กบอกตบไปอีกครับโอ้นี่ตบฟันดินเลยครับ คำติ๊กตบไป โอ้โหคำติ๊กสิบไพศาลหงฟ้าซอยยิบ สุดยอดจริงครับ คงไม่มีใครชนะใครครับตอนนี้ครับ ระวังติดเม็ดด้วยนะครับทุกคนระวังติดเม็ดด้วยนะครับ เป็นเม็ดพิษนะครับ โอ้โห แต่ละคนนะครับอะไรนะครับไอ้นี่ใช่สิเรานั่งกินขนมเพิ่งอิ่ม โอ้โหนี่ครับ ระวังหัว
ตบ
เฮ้ย มา ให้
<laughs>
เธอมาเธอมา เอาหมูกระทะออกแล้วนะเมื่อคืน
แล้วก็ไปกินต่อใหม่
ไป ไป
ที่เห็นผมเงียบไม่ใช่แล้วผมเหนื่อย
เราจะตู้ได้นานแค่ไหนวะ
โอ้โห นานมากเลยครับดอกนี้
มา ก็แสดงได้นานแค่ไหนนะ หนึ่งสองสาม เหนื่อยแล้วเนี่ย พี่ละมินมา เปลี่ยนมา เดี๋ยวหนูถ่ายเอง เปลี่ยนมา หิวน้ำว่ะ
เดี๋ยวพากเองไปค่ะ ไปเปลี่ยนคนนะคะ
มาพระขวัญมาหนึ่งลูกโยนมา
โอ้ยมือสั่นอุ้ยมือสั่น
พร้อมไหมครับ
คำติ๊กสิข่อยสั่งนะคะ กับคุณลามิน
มาดิ
ต้นอะไรไม่รู้
ไป
เฮ้ย
เออ
ไป
ออกแล้วเนี่ย
ไม่ยังไม่ออก คำตึก
เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
คำตึกสูงเท่าไหร่คำตึก
72
72มา สูสีครับ ไปตกมาแรงๆ
โอ้ยขอโทษ
ไปพร้อม
เอาไหม
เฮ้ย แรง
ระวังค่ะขวัญ
เออ
ๆไป ไปงัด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  งัดงัดงัด
ระวังค่ะขวัญระวัง
เออเออเออเอ้ยระวังหัว
เฮ้ย ไป
อ้าวคุณรามินนะคะ วิ่งค่ะวิ่งคำติ๊กสิทธิ์หอยสังวิ่งค่ะ
ไปลุย
รู้น่ะตั้งใจน่ะ
วิ่งค่ะ
เบี่ยงตัวได้เหครับเต๊ะเบี่ยงตัวได้เหโอ้โห พร้อม
พร้อม ทุกวันขาหลังเลยหลอดว่างขาดิ
เออ
ไปแรงแรง แรงแรงครับติ๊ก
เออ
เฮ้ย
เออ เออ
ระวังระวัง
โอ้ยเหงื่อออกเดียว
ตบ ตบ
เฮ้ย
โอ้โหยอด เดี๋ยวตั้งให้นะตบนะ
ได้
อ่า
เฮ้ยไปดิ
<laughs> โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
ระวังค่ะพ่อขอระวัง
ป้าขวานออกมากันหน่อยค่ะระวังโดนไม้นะคะ
เยี่ยม
ก็มาดิก็มาดิ
ไป
เออ โอ้ยมือสั่น
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ทั้งวิ่ง ทั้งบนเล่อยู่นู่น
โอ้ยจริงๆมาเล่นไม่เป็นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาทำยังไงวะ
ตบ
ระวังระวัง
ตบตบ
เออ
ตบ ตบ
เออ เอาเอาเออ
ทางนี้บ้างดิ
เฮ้ยมันอยู่ในสนาม
วิ่งดิ วิ่งดิวิ่งดิ
นี่ไม่ทัน
วิ่ง
ตบมา
เออ
เออนั่นแหละสุดยอด โอ้โห ตบได้หนัก
โอ้ย
ตบ
เออ
ไปดิ
อุ้ย
เออ
อุ้ย
ไปดิ
เออ
อุ้ย
ไป
อุ้ย
โกงว่ะ
เด็กเก็บลูกนี้ให้พี่หน่อยข้างหลังอ่ะเออมันยังใช้ได้อยู่ลูกนั้นอะ
มาติ๊กมาตบตบ
เออ
โอ้โห
สุดยอด
ตบตบ
ไม่
ไปตบมา อุ้ย โอเค ตบ
เอ้ย
ไป
ว่ามาเอ้ย
เร็วกว่านี้ติ๊กเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ติ๊ก เร็วกว่านี้ติ๊ก
เออได้ได้ได้
เร็วกว่านี้ติ๊ก เร็วกว่านี้ติ๊ก
พอ ไม่เล่นแล้ว เหนื่อย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่ครับผมบอกเลยครับ วันนี้ผมเป็นแชมป์ครับแชมป์ทั้ง การวิ่งแชมป์ทั้งวอลเลย์และก็แชมป์ทั้ง แบดมินตันนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไหนคุณได้มีหลักฐานค่ะว่าคุณมีหลักฐาน